ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำ ขนาดใหญ่ มาดูว่า มีชีวิตเล็กๆอยู่ หนึ่งชีวิต ที่อาศัยอยู่ใน บริเวณแม่น้ำนี้ สังเกตดีๆนะครับ มีอะไร ว่ายมาแล้วก็ดำลง ว่ายมาแล้วก็ดำลงในแม่น้ำนี้ ลูกนกเป็ดน้ำ